Do your master's bidding.
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับผม วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวการใช้ตัวละครใหม่ Shenhe นั่นเองนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในเกมได้ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับ ผมเนี่ยก็ได้ลองเอาไปเล่นมาแล้วในหลาย ๆ ตี้นะครับ และในหลาย ๆ คอนเทนต์ และพยายามแบบหาทีมให้นะจัดลงนู่นลงนี่นะครับ และนี่ก็คือข้อสรุปที่ได้มานะแต่ย้ำก่อนนะว่านี่เพิ่งเป็นช่วงแรกของตัวละครเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีบางอย่างที่ถูกเติมเข้ามาทีหลัง คลิปนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็จะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจสำหรับคนที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ และคนที่เปิดได้แล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อมูลที่เอาไปจัดตี้หรือปั้นตัวละครตัวนี้ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ก็ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งตัดไปก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกคนกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้หน่อยนะครับผม แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% เติมผ่าน Line @richman shop ที่ QR code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่ Website www.richmanshop.com เลือกล็อกอินผ่าน Line Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก UID ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ID ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ผมเนี่ยก็แบ่งมาเป็น 5 ประเด็นนะครับ เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับ จะได้ฟังตามไปเข้าใจง่ายๆเนาะ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือ Shenhe ทำหน้าที่อะไรนะ Shenhe เนี่ยเป็นตัวผมใช้คำว่าตัว buff แล้วกันนะ คือตำแหน่งเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายๆกับคาซึฮะที่มันสามารถ buff เพื่อนได้อย่างรุนแรง แต่ Shenhe เนี่ยจะค่อนข้างเฉพาะทางกว่า แต่ว่าข้อดีของ Shenhe เนี่ยคือมันสามารถไปอยู่ระดับของเป็น sub DPS ได้เลยนะ และมันก็มีกิมมิคใน skill มันอยู่ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันต่อไป อย่างคาซึฮะเนี่ยมันเป็นการ buff skill ธาตุคือ buff Elemental Damage อะซึ่งมัน buff ธาตุอะไรก็ได้นะเป็นตัวลมนะแต่ Shenhe เนี่ยคนละแบบกัน Shenhe จะ buff ธาตุน้ำแข็ง skill E กับ skill Q เนี่ยเป็น skill ที่เน้นไปทางการ buff damage น้ำแข็งทั้งคู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นตัว 5 ดาวที่ผมคิดว่าค่อนข้างเฉพาะทางนะ แล้วก็เข้ากับธีมที่มิโฮโยะดูกำลังจะพา Genshin Impact ไปในตัวละครใหม่ๆ ก็คือทีมเฉพาะทางนั่นเอง คืออย่างล่าสุดเนี่ย patch 2.3 เนี่ยเขาปล่อยเป็น itto กับโกโร่มาพร้อมกัน เป็นทีมเฉพาะทางธาตุดินใช่ไหม itto เป็นตัว main DPS ธาตุดิน ส่วนโกโร่เนี่ยก็เป็นตัว sup ที่ออกแบบมาอวยพวกทีมดินทีมหินน่ะโดยเฉพาะเลย Shenhe เนี่ยเหมือนโกโร่เลย แต่เป็น 5 ดาวนะแน่นอนมันก็ buff ได้แบบคล่องตัวกว่าต่างๆ แล้วก็เป็นตัวธาตุน้ำแข็งแทนนะครับ ทีนี้ตัว damage ของธาตุน้ำแข็งใน DPS อ่ะมันมีอยู่แล้วอย่างเช่นอายากะการยูเป็นต้น ก็เลยไม่ต้องปล่อยมาเพิ่มนะฮะเพราะฉะนั้น Shenhe เนี่ยก็คืออารมณ์แบบโกโร่ธาตุน้ำแข็งอัปเกรดนั่นเองนะสามารถไปคู่กับตัว damage น้ำแข็งได้ ก็เอาจริงหลักๆเกมนี้ก็มีแค่ 2 ตัวนะ <laughs> ที่เป็นตัว damage น้ำแข็งแบบจัดจ้านตอนนี้ที่เป็น 5 ดาวนะอย่าง 4 ดาวชงหยุนอย่างเงี้ย Shenhe ก็สามารถไปด้วยได้เช่นกันนะครับ มาต่อกันที่ประเด็นที่ 2 คือพรสวรรค์ต่างๆนะครับสกิล E เนี่ยผมจะพูดถึงสกิลสุดท้ายเพราะว่ามันซับซ้อนที่สุดนะครับเรามาดูสกิล Q ก่อนสกิล Q เนี่ยง่ายมากกดปุ๊บมันก็จะทำ damage ฟุ่มแล้วก็สร้างแบบเป็นเหมือนวงน้ำแข็งขึ้นมานะครับแล้วทำ damage เรื่อยๆอยู่ในนั้นและมันจะลดต้านทานน้ำแข็งและต้านทานกายภาพของศัตรูในนั้นด้วยนะครับ ไอประโยคต้านทานกายภาพเนี่ยทำให้คนคิดว่า Shenhe เนี่ยเอาไปเล่นกับทีมกายภาพได้เหมือนกันอย่างกับยูล่าเนี่ยคำตอบคือได้แต่ว่าสำหรับผมคือไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ ที่จะเอา Shenhe ไปคู่กับยูล่านะมันอาจจะแย่งสล็อตแบบดิโอนาที่เปิดโล่ได้อะไรเงี้ยนะครับทีนี้อ่ะอันนี้ง่ายๆคือทำ damage น้ำแข็งลดต้านทานแค่นี้เลยทีนี้มาดูไอเป็นสกิลติดตัวนะครับ สกิลติดตัวอันแรกก็คือตัวละครที่อยู่ภายในวงของ burst เนี่ย จะได้ damage น้ำแข็งเพิ่ม 15% เท่ากับว่า burst Shenhe อันเนี้ย
Be purged. Do your master's
นี่อย่างเท่นะผมชอบมากเลยนะคือความสวยนี่แบบผมบอกเลยนะผมให้อันดับต้นๆในเกมเลยผมแบบขึ้น top ขึ้นหิ้งเลยถ้าให้ผมจัด tier list ความแบบ <laughs> อะไรนะความอวยของ lakoi นะ Shenhe จะอยู่ข้างบนอายากะและอยู่บนการอยู่ด้วยนะน่าจะแบบอยู่สูสีกับไอเดนเลยอะไรเงี้ยแต่นั่นแหละคือกลับเข้าเรื่องในวงนั้นน่ะก็จะ buff damage น้ำแข็งใช่ไหมคือมันทั้ง buff ตัวเองและลดต้านทานศัตรูในเวลาเดียวกันนะเพราะฉะนั้นแค่ Q เนี่ยก็ทำให้ damage น้ำแข็งแรงขึ้นมากแล้วแต่สังเกตว่ามันไม่ได้ buff damage กายภาพนะอันนี้แหละคือเหตุผลแรกที่ ไอ สุดท้ายแล้วเนี่ยสกิล Q เนี่ยก็เอื้อให้กับน้ำแข็งอยู่ดีนะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือหลังจากที่ Shenhe กด E เนี่ยไอ Spring Spirit Summoning คือสกิล E เนี่ย จะได้เอฟเฟกต์เหล่านี้ด้วยนะครับก็คือถ้าเรากดแบบกดจิ้มทีเดียว ปาร์ตี้เนี่ยจะได้ Elemental Skill กับ Elemental Burst Damage เพิ่ม 15% เป็นเวลา 10 วิ ทีนี้ถ้าเรากดค้างเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันมันจะไปเพิ่ม damage การโจมตีชาร์จโจมตีและการพุ่งโจมตีลงมาจากฟ้าแทน ซึ่งตรงเนี้ยการเพิ่ม damage อีก 15% เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับและอันนี้เนี่ยก็เด็ดเหมือนกันแล้วมันก็จะเหมือนเปลี่ยนวิธีการเล่นเรากับตัวที่เราเล่นด้วยได้อย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าเกิดเล่น Shenhe กับอายากะแล้วเราต้องการจะ buff damage ไอ้ burst อายากะเนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นแบบกด press อันนี้เพื่อมันจะ Elemental Burst Damage ของอายากะเพิ่ม 15% 10 วิคืออยู่ตลอดจนจบเลยนะอันนี้อย่างเด็ดเลยหรือถ้าเราเล่นกับการยูอย่างเงี้ยถ้าเราอยากจะเพิ่ม Elemental Burst ของการยูก็กดทีเดียวแต่ถ้าเรากดค้างเนี่ยมันก็จะเพิ่มการชาร์จยิงของการยูแทนนะครับอะไรประมาณนี้นะอันนี้เป็น passive ที่ผมค่อนข้างชอบเพราะว่าหนึ่งมันเจ๋งอะโบ 15% นี่ไม่น้อยเลยนะแล้วก็มันก็มีแบบเฮ้ยมีกิมมิคลูกเล่นเล็กน้อยให้มันเพิ่มความ อะไรอะลำดับซับซ้อนในการคิดนิดหน่อยนิดเดียวเองนะอันนี้นะ ก็เจ๋งดีนะ ทีนี้ กลับมาที่ skill E คือ Shenhe เนี่ยผมว่าเป็นตัว buff top top ของเกมนี้ตอนนี้เลยถ้าเกิดแบบมันอยู่ถูกที่ถูกตี้อ่ะเนื่องจากว่าแบบทุก passive แบบมันมีผลหมดเลยนะอันนี้ก็มีผลใช่ไหมไอ Q เนี่ยมีผล อันนี้ก็ buff เข้าไปอีก อันนี้ก็ buff เข้าอีกเป็นเหมือนเป็น buff หลาย ๆ อย่างที่มันอยู่แยก ๆ กันอ่ะแล้วพอมันเอามารวมประกบกันโอ้โห buff โคตรๆยังไม่พอยังมี buff skill E อีก buff skill E เนี่ยจะมีความพิเศษกว่าอันอื่น เพราะว่า มันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ buff แยกมาเลยนะเวลาเรากด E กด E เนี่ยจะได้ buff เป็นยันยันเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเนี่ยยันยันตัวอักษรเนี่ยล้อมๆตัวเอาไว้นะประมาณนี้นะอันนี้คือสัญลักษณ์ว่าเรากำลังได้ buff ของ skill E อยู่ skill E Shenhe เนี่ยก็คือ หลักๆกดปุ๊บก็กดค้างก็ได้กดทีเดียวก็ได้นะครับเมื่อกี้กดทีเดียวมันจะพุ่งใช่ไหมกดค้างมันจะไม่พุ่งนะมันจะระเบิดรอบๆไม่เชิงรอบๆระเบิดข้างหน้าแล้วถอยตัวเองกลับมาอารมณ์คล้ายอายากะนะ damage ต่างกันประมาณนึงแล้วก็ buff เนี่ยถ้ากดค้างเนี่ย buff อยู่นานกว่า แล้วก็ไอจำนวนครั้งที่ติดได้เยอะกว่า คือมันจะเป็น buff ที่ค่อนข้างพิเศษ พอสมควรคือเป็น buff ที่นับจำนวนครั้งในการใช้นะครับ โดยที่จำนวนครั้งเนี่ยมันจะนับตามจำนวน hit ของ damage ที่โดนศัตรูเลย อย่างเช่นอายากะฟัน 1 2 3 ก็นับ 3 ครั้ง ถ้ากด E ป้ามโดนมอน 3 ตัวก็นับ 3 ครั้ง ถ้ากด Q แล้วโดนมอน 3 ตัวแบบ 5 รอบก็แบบ 15 ครั้งอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งถ้ากด E แบบกดธรรมดาเนี่ยจะมีโควต้าแค่ 5 ครั้ง ถ้ากดค้างจะมีโควต้า 7 ครั้ง สังเกตว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ 5 ครั้ง 7 ครั้งเนี่ยแบบ combo ชุดเดียวก็หมดแล้วนะ ทีนี้ skill นี้มันเด่นตรงไหน มันเด่นตรงนี้ครับ เวลามันเพิ่ม damage bonus เนี่ย skill เนี่ยเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม skill นี้เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ skill นี้เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์แต่อันเนี้ยมันเพิ่มโดยการบวกเข้าไปครับ มันเอาตัวเลขตัวหนึ่งไอ้ตรงเนี้ย ซึ่งมันจะเพิ่มตามเวลาเราอัพด้วยนะ อย่างตอนเนี้ยผมอัพ talent เวล6มันอยู่ที่ 63.9%ซึ่งมันอัพไปได้อีกนะ ผมว่ามันดูแล้วเนี่ยอัพประมาณเลเวลแล้วประมาณ 4 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไปจบที่ประมาณ 80%ได้เลยนะครับสำหรับ talent เวลนี้นะครับ มันก็จะเอา ไอ้ตัวเลขตัวเนี้ย 60%เนี่ยคูณ attack ของเราครับ คูณ attack ของเรา Shenhe ผมตอนนี้ปั้นมา attack 3,200 แล้วก็บวกเข้าไป แต่ทีนี้ buff อันเนี้ยของ Shenhe อะ ไม่ได้บวกเข้าไปในการคำนวณขั้นตอนสุดท้าย อย่างเช่นสมมุตินะ ผมขอเดินหา <laughs> เดินหามอนแป๊บหนึ่ง โอเค มาเจอมอนแล้ว จริงๆ ผม test มาระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ผมอยาก test ให้ดูแบบสดๆด้วยนะครับ จะได้เห็นว่ามันต่างกันประมาณไหนนะ อย่างอายากะผมเนี่ยตีธรรมดานะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ประมาณ 5-6 พันนะครับ แล้วก็ฮิตที่ 3 8,000 ประมาณนี้นะ คือถ้าเราเอาตัวเลขของ Shenhe มาบวกไปเลยเนี่ย คือตอนแรกเนี่ยผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่า ก็คือ damage bonus ใช่ไหม ก็คือเอา 63.9% คูณ attack Shenhe แล้วบวกไปที่ damage อันเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น 5-6 พันบวกประมาณ 60%ของ 3,200 ก็คือประมาณสัก 2,000 ก็คือสัก 8,000 อะไรเงี้ยถูกไหมถ้าเกิดเราเอาไปบวกตรงๆอย่างนั้นก็คือประมาณ 8,000 แต่ผลลัพธ์มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ 8,000 นะ ถ้าเกิดเราเอา Shenhe buff แบบนี้ แล้วก็ตีธรรมดา ไม่โดน เนี่ยมันเป็นหมื่น 11,000 12,000เลยนะครับ12,000เลย มันบวกมาจาก5-6 พันเนี่ย มันบวกมา7,000เลยนะ เอ๊ะทำไมมันบวกมาเยอะขนาดนั้นใช่ไหม
A blade embraces its duty.
วิธีคิดของ skill นี้คือแบบนี้นะ ผมไปเอาจริงคือผมไปศึกษามาแล้ว <laughs> ไปนั่งทำความเข้าใจอยู่สักพักหนึ่ง อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ก็คือไอ้ตัวเลขตัวเนี้ย damage bonus เนี่ย มันเอาไปบวกกับสิ่งที่เรียกว่า base damage ครับ base damage คืออะไร base damage คือแค่ attack ของตัวละครนั้น คูณกับ talent ของ skill แค่นั้นเลยนะครับ ยังไม่คูณอย่างอื่น อย่างอื่นที่ว่าคือ damage ธาตุกับการติด critical กับปฏิกิริยาอะไรก็ตาม จะคิดหลังจากนั้นนะครับ อย่างเช่นอายากะเนี่ย ไอเมื่อกี้คือผมตีธรรมดาใช่ไหม มันจะมี talent ตีธรรมดาเวล10อันเนี้ย ฮิตแรก 90%ใช่ไหม 90%เนี่ยจะเอาไปคูณกับ Attack แล้วจะได้สิ่งที่เราเรียกว่า base damage มานะครับ ก็คืออาจจะประมาณสัก 2,000 อะไรเงี้ย
A blade embraces its
Shenhe เนี่ยจะเอา 60% คูณ Attack ตัวเองเนี่ย ไปบวกกับจุดๆนั้น ก็คือประมาณ 2,000 บวกกับประมาณ 2,000 เป็นประมาณ 4,000 นะครับ อันนั้นคือเหตุผลว่าทำไมเมื่อกี้ไอการตีธรรมดาเนี่ย มันถึงดูแรงขึ้นแบบประมาณสักคูณ 2 ได้เลยอ่ะ เพราะว่า Shenhe มันบวกเท่าๆกับ ฮิตของอายากะที่บวกที่คูณ talent อันเนี้ยมันจะประมาณ 2,000ไง บวกเท่าๆกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยความที่ skill มันทำงานแบบนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้มัน buff แต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับ คือสุดท้าย damage ที่ออกมาเนี่ยจะอยู่กับ ว่าเราใช้ skill อะไร เพราะมันจะต้องมาคูณกับอันนี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็อยู่ที่ damage ธาตุแล้วก็ critical crit rate crit damage ของตัวละครตัวนั้นๆด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างอีกตัวแล้วกันนะ อย่างเช่นดิโอน่าอย่างเงี้ย ถ้าผมกด E อย่างเงี้ย damage มันประมาณ 500เมื่อกี้เห็นไหม597 ถ้าผมเอา Shenhe buff ก่อน แล้วดิโอน่ากด E เนี่ย มันเป็นประมาณ 1,600 ซึ่งก็ไม่ได้แรงขึ้นเหมือนอายากะถูกไหม แต่มันก็แรงขึ้นเยอะนะ ถ้าคิดว่ามันคูณเท่าไหร่ มันคูณประมาณคูณ 3 เลยนะ เพราะว่ามันเอาไออันนี้ใช่ไหม 71%เนี่ย คูณกับ Attack เดียวหน้าก็จะได้ base damage ประมาณสัก 600 อ่ะ 600 พอบวก 2,000 ของ Shenhe เข้าไปก็เลยกลายเป็นประมาณ 2,000 กว่า เอามาคิดอย่างอื่นต่ออีก ก็ประมาณนี้นะคือวิธีคิด skill E นะ สรุปง่ายๆของ skill E นะคือมันจะยิ่งแรงถ้าตัวละครนั้นนะมี damage ต่างๆ หรือปั้นมาให้แรงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันแรงขึ้นแบบเป็นการบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เข้ามาตอนแรกอะ่ะ
Take flight!
เวลาเราใช้กับ skill ที่มันตัวคูณเยอะอยู่แล้วอะ่ะ จะเห็นผลไม่เท่ากับใช้การโจมตีที่ตัวคูณน้อยกว่านะครับ อย่างอายากะเนี่ย damage โบนัสน้ำแข็งเยอะอยู่แล้ว crit rate crit damage เยอะอยู่แล้วใช่ไหมเวลา buff Shenhe เนี่ย มันจะเห็นผลที่การตีธรรมดาเนี่ย ชัดเจนกว่ากด E นะ เพราะกด E เนี่ยอายากะมันเอา Attack เปอร์เซ็นต์ตัวเองเอา Attack ตัวเองมาคูณ 300%เข้าไปแล้วอะ380%คูณกับ 2,300 ก็คูณไปประมาณเกือบ 4 เท่าอะก็เท่าไหร่อะ2,300 คูณ 40,000 ประมาณสัก 9,000 อ่ะผมตีกลมๆนะประมาณสัก 9,000 อ่ะ
A blade embraces its duty.
มันก็เลย กลายเป็น 9,000 บวก 2,000 ของ Shenhe เป็น 11,000 เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ต่างกันมากถูกไหมแต่ถ้าตีธรรมดาจาก 2,000 เป็น 4,000 อย่างนั้นแล้วค่อยเอาไปคูณอย่างอื่นน่ะ
A blade embraces its duty,
มันถึงแรงและเห็นผล
as a jeweler cherishes their gems.
ชัดเจนนะ ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มขึ้นในวิธีการเล่นแต่นั่นแหละเอาเป็นว่า น่าจะเข้าใจกันแล้วว่า skill E เนี่ยคิดยังไงนะครับแล้วจำนวนครั้งเนี่ยยิ่งโดนมอนหลายตัวมันก็ยิ่งหมดเร็วเพราะฉะนั้นเอาจริงมันไม่ได้อยู่นานเลยนะมันอยู่แป๊บเดียวนะ เพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะสำหรับคนที่เล่น Shenhe กับดิโอนานะครับด้วยความที่มันคิด damage แบบที่ผมเล่ามาแล้วเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนถ้วยนะอย่างผมเนี่ยเดิมผมใช้ถ้วย HP ผมลอง test เปลี่ยนเป็นถ้วยน้ำแข็ง damage น้ำแข็งเนี่ย ปรากฏว่า skill E ดิโอนาเนี่ย แรงมากนะแบบที่ buff แล้วด้วย Shenhe จากเดิมเนี่ยประมาณสัก300 500 buff มาเป็นแบบ 1,400 1,600 อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เปลี่ยนเป็นถ้วยน้ำแข็งนะแบบขึ้นแบบ 3,000 5,000 อะไรอย่างนี้เลยนะคือมันแรงขึ้นมากเพราะเหมือนเราไปเพิ่มตัวคูณข้างหลังจากไอ้เลขข้างหน้าที่ Shenhe มันเอามาบวกมันเยอะแล้วอะแต่ตัวคูณข้างหลังเราไม่มีเลยเพราะก่อนอันนี้มันไม่มีตรงนี้ไงพอเราเพิ่มตัวคูณปุ๊บโอ้โหกลายเป็นดิโอนาเสริม damage ได้อีกนิดนึงอะได้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ part ต่อไปคือวิธีการปั้นคือ Shenhe เนี่ยไหนๆมันเกิดมาแบบ buff เพื่อนตาม attack ตัวเองขนาดนั้นอะ เท่าที่ผม research มานะส่วนใหญ่นะก็จะปั้นเป็น attack เปอร์เซ็นต์ล้วนเลยนะ ยกเว้นคนที่อยากให้ Shenhe เนี่ยตัวเองเนี่ยแรงด้วยเนี่ยสามารถใส่เป็น crit rate กับ damage น้ำแข็งปกติได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมจะให้ดูว่าผมปั้นยังไงนะ artifact เนี่ยเป็นเซตบวก Attack เปอร์เซ็นต์2ชิ้น2เซตนะครับ Gladiator Finale กับชิเมนาวะซึ่งข้อดีมากๆคือ2เซตนี้เนี่ยหาง่ายมากคือ Gladiator เนี่ย ID ไหนที่เล่นมานานแล้วเนี่ยมีเยอะแน่ๆนะถ้าไม่ได้ไปย่อยมั่วแบบไปย่อยทิ้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะตีบอสเพลินๆลงบอสรายสัปดาห์ทุกอาทิตย์เนี่ย Gladiator เต็มคลังเลยนะ ชิเมนาวะนี่ก็มีเยอะอยู่แล้วเพราะมันเป็นดันที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ถูกไหม มันก็เลยเป็นเซตที่หาง่ายนะแล้วออฟรองเนี่ย Attack เปอร์เซ็นต์ และ Attack เปอร์เซ็นต์ และ Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ เอาง่ายๆนะ Attack เปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นนะครับ แล้วขนนกกระดกไม้เนี่ยก็หา Attack เปอร์เซ็นต์เช่นกันนะเยอะๆหน่อยนะ มันปั้นง่ายตรงนี้แหละ เอาจริงนะ คือมันขอแค่ Attack เปอร์เซ็นต์ก็โอเคแล้วอะ crit rate ไม่ได้เยอะ crit damage ไม่ได้เยอะ Energy Recharge เนี่ยผมสำหรับผมเนี่ยผมให้ความสำคัญเป็นอันดับที่ 2 รองจาก Attack เปอร์เซ็นต์ผมก็เลยปั้นมาเยอะพอสมควรนะ ผมรู้สึกว่าถ้า burst ได้ตลอดมันจะยิ่งแรงนะ ก็เป็นเหตุผลที่ผมปั้นมาแบบนี้นะ ซึ่ง Shenhe ผมตีเนี่ยตีที่เห็นอยู่เนี่ยน้ำแข็งล้วนเนี่ย ผ่าน Abyss 12 รอบนี้ได้นะครับ เพราะว่า buff Abyss มันอวยตีธาตุเดียว แต่ถ้าเดี๋ยว Abyss เปลี่ยนใหม่เนี่ยเดี๋ยวต้องลองเล่นอีกทีว่าถ้าเล่นตี้ปกติ ไม่ได้เล่นตี้น้ำแข็งล้วนเล่นตี้ freeze แล้วก็ buff Abyss ไม่ได้อวยอ่ะมันจะยังผ่านได้ไหมนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยวันเนี้ยผ่านได้นะครับ ตี้น้ำแข็งล้วน 4 ตัวเนี้ยผ่านได้นะครับ อ่ะข้อ 3 เรื่องการปั้น artifact ไปแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องอาวุธ อาวุธเนี่ยก็ค่อนข้างใส่ง่ายนะ Shenhe ใส่หอก craft ยังได้เลยนะที่บวก Energy Recharge อันนั้นอ่ะไอ prototype อ่ะแล้วก็หอก Energy Recharge ใช้ได้ทุกอันนะ Favonius ก็ดีมากเช่นกันนะครับ ผมเองเนี่ยกำลังพิจารณาเปลี่ยน Skyward อันเนี้ยเป็นอันนี้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะอะไรเพราะว่ามันจะทำให้ Shenhe เนี่ยเติมพลังงานให้อายากะเร็วขึ้นอีก แต่ว่า crit rate ผมอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่า 30%ใช้ได้นะ ผมว่า crit rate 30%ใช้ Favonius ได้นะ อย่าให้มัน 10%ก็พอละ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังคิดว่าเดี๋ยวผมจะอัพหอกนี้ขึ้นมานะ ใช้อันนี้ได้ ใช้อันนี้ได้ แล้วก็ใช้อันไหนอีกอะหอก3ดาว มีอันไหนใช้ได้ไหม อันที่ผมมีอยู่ไม่มีนะ อ่ะเอาเป็นว่าเป็นหอก Energy Recharge แล้วกัน ใช้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็หอก Attack เปอร์เซ็นต์อันเนี้ยก็ แต่เอาจริงอันเนี้ยมันใช้ได้นะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ถ้าใครที่มีนะ ผมว่าคนมีอาจจะไม่เยอะแต่อันนี้ใช้ได้นะบวก Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก Elemental Burst Damage ก็ไม่ได้แย่นะครับ เอาง่ายๆคิดอะไรไม่ออกก็ craft หอกใส่ให้เลยนะ craft หอกที่มอนสเตดอะใส่ให้เลย อ่ะทีนี้ข้อ 4 ต่อไปคือเรื่องกลุ่มดาวกะเดี๋ยวนะทำไมคลิปรีวิวกลายเป็นคลิปวิธีปั้นแล้ววะ <laughs> อ่ะกลุ่มดาวนะ กลุ่มดาวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้หวือหวามาก แต่ว่ามันก็โหดสำหรับคนที่อวยนะ กลุ่มดาวหนึ่งเนี่ยทำให้กด E ได้อีกครั้งหนึ่งอารมณ์เหมือนมี2ชาร์จอะผมคิดว่านะเหมือนกด E ได้2ชาร์จอะก็ทำให้ไอตัว stack น้ำแข็งอะมันรีได้ถี่ขึ้นนะสลับมา Shenhe buff ไปเล่นตัวอื่นปุ๊บปุ๊บสลับมา Shenhe buff อีกรอบได้ถี่ขึ้นนะกดค้างได้หลายครั้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เฉยๆนะ C1 นี้แบบประมาณสัก6เต็ม10 C2 เนี่ยผมว่าเจ๋งก็คือ ulti burst อยู่นานขึ้นตั้ง 6 วิ แล้วก็นี่ครับเพิ่ม 15% Cryo crit damage ซ้ำเข้าไปอีก คือลำพังก็บวกไอ้ damage ธาตุอยู่แล้วอะแต่เพิ่มไปอีกนะ ซึ่งไอ C2 เนี่ยผมว่ามันสัก7เต็ม10อะแรงแรงโอเคเลยอะ แล้วก็ไอ C3 เนี่ยไป buff talent skill E ก่อนนะครับ ซึ่งอย่าลืมว่าการ buff talent skill E เนี่ยมันเพิ่มไอตัว damage bonus ด้วยทำให้ buff แรงขึ้นเช่นกันนะครับ แล้วก็ไอ C4 เนี่ย อันนี้เป็นอันที่ผมเฉยๆที่สุด แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยผมว่าหยุดที่ C2 พอถ้าใครที่อวยแล้วไม่ได้งบเยอะนะ C2 พอ เพราะอย่างอันเนี้ยมันทำให้ หลังจากเรากดไอ้ buff เพื่อนใช่ไหมแล้วก็ไอ้ติดไอ้ ICQ เนี่ย แล้วพอไอ้ buff เพื่อนมันถูกใช้ไปอ่ะตัวเราเองจะได้ stack แล้วพอเรากด skill E อีกรอบนึงเนี่ย damage มันจะได้โบนัสมาตาม stack เอาง่ายๆนะอารมณ์เหมือน skill E แรงขึ้นอ่ะแต่มันก็แรงขึ้นได้เยอะนะประมาณ 250% max สุดอย่างเงี้ย ก็ส่วนตัวก็คือเฉยๆมันแบบไม่ได้หวือหวาอะไรแต่มันก็คงจะแรงขึ้นเยอะอยู่นะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยดู peak เหมือนกันก็คือ เวลา character ยิงตีธรรมดาหรือชาร์จตีเนี่ยไม่นับโควต้า ถ้ากับว่า skill 2 ICQ เนี่ย ติดตลอดแบบ10วิยาวๆแบบฟาดแบบอายากะจากตี 5,000 เป็นตี 12,000 อ่ะตลอดเวลา <laughs> ผมว่า C6 เนี่ยมันก็แอบบ้าบออยู่แต่เอาจริง C6 ทุกตัวก็บ้าบอหมดอะนะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะมันแบบโห buff โรคจิตไปเลยนะถ้ามันอยู่ตลอดอะจริงมันอยู่แป๊บเดียวนะมัน2วิก็หมดแล้วแต่ละตัวนะครับโอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับมาถึงสุดท้ายคือวิธีการเล่นนะครับหลักๆของ Shenhe เนี่ยถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยก็คือมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นสลับไวกับปาร์ตี้ก็คือพอกด E ปุ๊บเนี่ยก็คือเล่นตัวอื่นได้เลยนะตัวอื่นซัดให้มันชาร์จหมดอะซัดไม่ต้องเยอะนะแบบ5ครั้งให้ครบอะแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นต่อนะแล้วก็ซัดต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเรื่อยๆนะแล้วก็วนใหม่ skill E เนี่ย cooldown ไม่ได้นานมากแป๊บเดียวก็กดได้ใหม่แล้วนะครับ กด E ให้บ่อยที่สุด และถ้าจะกด Q เนี่ยให้กด E ก่อนแล้วค่อยกด Q เพราะว่าเราจะได้ damage น้ำแข็งโบนัสจากที่เรา buff ตัวเองด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่นแบบส่วนตัวนะ กด E ก่อนกด Q แล้วก็สลับตัวให้ได้เยอะที่สุดแค่นั้น ทีนี้การจัดที่เนี่ย เท่าที่ผมทดสอบมานะ ก็จะมีหลักๆ3แบบก็คือเป็นตี้น้ำแข็ง4เลยซึ่งถ้าตี้น้ำแข็ง4เนี่ยเหมาะสำหรับแค่ Abyss รอบนี้แหละผมว่า เล่นอย่างอื่นไม่ได้หรอกคือ Abyss รอบเนี้ยมันถ้าใครไม่รู้นะครับมัน buff damage มัน เดี๋ยวนะกดดูได้ไหมมัน buff damage ตี้ธาตุเดียวนะครับ เนี่ยอันเนี้ยไอ้ buff ตรงเนี้ย อันเนี้ยอ่ะผมลากขึ้นมาเลยกล้องขึ้นมา คือถ้าเกิด damage ธาตุมันเป็นธาตุเดียวกันซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปอ่ะมันจะได้ damage โบนัสเพิ่มขึ้นจนถึง 100% เลยนะคือบ้าบอมากนะมันอวย itto ด้วยนะ Abyss รอบเนี้ย เพราะฉะนั้นตี้นี้เล่นได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น content ธรรมดาเนี่ยผมแนะนำตี้นี้ ผมแนะนำตี้ freeze อันนี้ ตี้นี้ โหดมากผมลองเล่นมา
Take heart. Victory will be ours.
ตี้นี้อย่างดีเลย เพราะว่าโคโคมิเนี่ยมัน heal ได้คือตอบโจทย์มาก ตอนนี้โคโคมินี่แบบยิ่งมี Shenhe มานะ ผม up คะแนนโคโคมิให้อีก ว่าตี้นี้ดีมากคือแบบทั้งแมงกะพรุนแบบ freeze อยู่นานแล้วก็ heal ได้ แล้วทำให้ 3 ตัวที่เหลือเนี่ยสามารถเป็นตัว damage ได้หมดเลยนะครับ ก็เนี่ยตี้นี้ผ่าน แล้วก็อีกตี้หนึ่งคือเราสามารถเล่น สมมุติไม่มีอายากะคู่กันอยู่เนี่ย เราเปลี่ยนตัวเนี้ยเป็นตัวลมได้ อย่าง เช่นเวนติ
Give me a moment to compose myself.
หรือคาซึฮะ
Sounds good to me.
ถามว่าทำไมต้องเป็นตัวลม ตี้นี้โหดมากนะ เพราะแน่นอนคาซึฮะ buff damage น้ำแข็งได้ใช่ไหม แล้วก็เอ้าแล้วทีนี้คาซึฮะไม่ใช่ตัวน้ำแข็งนี่จะได้ buff Shenhe ไหมคำตอบคือได้นะครับ ตอนที่คาซึฮะมันทำ swirl อะทำไอปฏิกิริยาลมอะ มันก็นับว่าคาซึฮะทำ damage น้ำแข็งด้วยนะ อันนี้ดีเลยนะ ก็กลายเป็นว่าคาซึฮะเวลากดไอ Q หรือกด E แล้วมันดูดธาตุน้ำแข็งเข้าไปอะมันก็ได้ตรงนั้นเพิ่มขึ้นนิดหน่อยด้วยนะ แล้วก็ buff 2ตัวนี้แบบไปสุดเลย buff เนี่ย ตีเนี่ยอายากะเป็น god เลยนะ แต่ถ้าใครอยากได้แรงกว่านั้นอีกก็เอาตัว heal ออกแล้วเปลี่ยนเป็นโมนาอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบ ซุปเปอร์แรงแบบบ้าบอคอแตก แต่ว่ามันอาจจะไม่ heal ไม่โลอาจจะเล่นยากหน่อย แต่นั่นแหละตีนี้ก็เล่นได้เช่นกันนะคือ เอาจริงถ้าเกิดอยากจะแบบเน้นทำเวลา ผมว่าตีเนี่ยน่าจะทำเวลาบ้าบอมากดูดิ แต่ละตัวนี่ buff โรคจิตทั้งนั้นเลยนะฮะ แล้วจริงถึงถ้าเกิดไม่ได้ เอาจริงเบนเน็ตก็ยังได้นะแต่เบนเน็ตไม่ได้เพราะมันจะไม่มีตัวน้ำ ถ้าตรงนี้เป็นเบนเน็ต
You want me on your team?
แล้วก็อย่างนี้ได้ไหม
All is accounted for. Let's move out.
อย่างนี้ก็จะตัวฮิวเยอะไปหน่อยนะ จะเป็นเบนเน็ตแล้วก็เป็นโมนาตรงนี้
This is destiny.
คือเวลา Shenhe เนี่ยเล่นในวงเบนเน็ตเนี่ย มันก็จะ buff เพื่อนแรงขึ้นนึกออกไหมคือไอ ICQ ที่มันคิดตาม attack ปัจจุบันของ Shenhe มันก็จะบวกบวกกันไปตรงนี้นะครับ ก็ตีนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับ ประมาณนี้คอนเซปต์ก็คืออย่างน้อยจับคู่กับ DPS น้ำแข็งอีกสักตัวหนึ่งอย่างน้อยที่สุดต้องมี 2 น้ำแข็ง แล้วก็พวกไอโรซาเลียชงหยุนเนี่ยเอามาคู่ได้หมดเล่นได้หมดเลย ที่เป็นตัวน้ำแข็งนะครับ <laughs> ย้ำอีกทีที่เป็นตัวน้ำแข็ง แล้วก็ถ้าเป็น ID ใหม่ก็เล่นได้ ID ใหม่ก็คือสล็อตสุดท้ายเนี่ยเป็นบาบาร่าได้เลยนะชิลมากเนี่ยเล่นเล่นตีเนี่ย อาจจะเป็นโรซาเลียก็ได้อะ ถ้าเป็น ID ที่แบบไม่ได้มีตัว 5 ดาวตัวอื่นนะนี่ครับตีนี้ครับนำเสนอเลยนะครับก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเคก็จบไปสำหรับการรีวิวตัว Shenhe นะครับ โดยสรุปเนี่ยก็เป็นตัวละคร 5 ดาวที่มีบทบาทเฉพาะเจาะจง ซึ่งค่อนข้างทำได้ดีมากในบทบาทก็คือแบบมาเสริมตี้น้ำแข็งนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถามว่าน่าเปิดไหมผมก็ให้แค่ประมาณสัก 6 เต็ม 10 มันไม่ได้ universal เหมือนจงหลีคาซึฮะอะไรแบบนั้น แล้วมันก็ไม่ใช่ตัว main DPS ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ID ที่เหมาะที่จะเปิด Shenhe จริง ๆ นะ ผมว่าก็ต้องเป็น ID ที่มีอายากะแหละ ผมว่าอายากะคู่ Shenhe เนี่ยดีสุดแล้วเพราะอายากะเป็น DPS น้ำแข็งที่top tier ตอนนี้นะ รวมถึงการยูเนี่ยก็เล่นได้เช่นกันนะครับ แต่การยูเนี่ยมันอาจจะแบบ เขาเรียกอะไรอะแบบการยูมันจะมีความซับซ้อนในตัวมันเองอยู่แล้วแบบการชาร์จยิงธนูอะไรเงี้ยถามว่าแรงไหมแรง แต่ว่ามันก็ต้องอาจจะมีแบบจงหลีหรือแบบโล่แข็งๆหรืออะไรแล้วแต่หลายคนชอบบอกว่าการยูเล่นไม่มีโล่ก็ได้ แต่อันนั้นอะ ผมว่าไม่ง่ายนะสำหรับผมเองเล่นไม่มีโล่ผมยังไม่ค่อยได้ยิงเลยนะแต่ถ้า skill play สูงก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเอาจริงผมอวยอายากะมากกว่านะถ้าใครที่อยากจะเปิด Shenhe นะครับแต่ถ้าใครที่อวยก็เปิดมาเลยแล้วเอามาเล่นกับตัวสีดาวแบบนี้นะครับผม โอเคก็นั่นแหละคือเนื้อหาของคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ดูมาจนถึงตอนนี้ และมีความคิดเห็นอย่างไรมีคอมเมนต์อะไรที่ผมอาจจะตกหล่นไป หรือเพิ่มเติมเห็นด้วยตรงจุดไหน ไม่เห็นด้วยตรงไหน ก็คอมเมนต์มา discuss กันได้เลยเต็มที่เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อยเพลงก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย